คุณเคยได้ยินคำว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไหมครับ นี่คือโครงการนำร่องของรัฐบาลไทยที่เริ่มต้นเมื่อ 1 กรกฎาคม 2564 เพื่อเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติหลังวิกฤตโควิด-19 แต่ต้องปลอดภัย นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบแล้วสามารถบินตรงมาภูเก็ตได้ โดยไม่ต้องกักตัว แต่ต้องพักในโรงแรมที่ได้มาตรฐาน SHA+ อย่างน้อย 14 วัน และตรวจโควิด 3 ครั้ง ทำไมต้องภูเก็ต เพราะเป็นเกาะที่ควบคุมได้ง่าย มีสนามบินใหญ่ ระบบสาธารณสุขพร้อม และคนในพื้นที่ฉีดวัคซีนแล้วเกือบหมด รัฐบาลหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ดึงดูดนักท่องเที่ยว และเป็นต้นแบบสำหรับจังหวัดท่องเที่ยวอื่น ๆ ในอนาคต แม้จะมีข้อท้าทาย เช่น ค่าใช้จ่ายสูง กฎเข้ม และเหตุการณ์บางอย่างที่กระทบความเชื่อมั่น แต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ถือเป็นก้าวแรกในการฟื้นฟูประเทศหลังวิกฤต และเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวไทยในยุคใหม่